สวัสดีครับแฟนๆเพจราคาคุยกับวิซีนะครับ นี่คือวิซีตัวจริงเสียงจริง กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งครับกับทีเด็ดที่จะฝากไว้ครับ แล้ววันนี้เนี่ย แหม ได้ยินเสียงเพลงก็น่าจะรู้นะฮะว่าพี่ซีเนี่ยจะเชียร์ทีมไหน <laughs> มีเหตุผลครับวันนี้ครับได้รับหน้าที่มาให้ทีเด็ดคู่สำคัญครับบิ๊กแมตช์เกมวันอาทิตย์ ทางด้านของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเปิดบ้านโอลด์แทรฟฟอร์ดเจอลิเวอร์พูลนะครับก็แน่นอนครับนี่คือคู่มหาปลัย ที่ จะต้องฟาดฟันกันไปอีกยาวนานนะฮะ ชั่วโมงนี้ลิเวอร์พูลอันดับดีกว่านะฮะฟอร์มการเล่นเหรอก็สูสีครับ แมนยูก็สุดยอดลิเวอร์พูลก็ไม่ได้ขี้เหร่อะไรนะฮะ อ่ะนะครับนัดแรกของฤดูกาลลิเวอร์พูลชนะก่อนที่แอนฟิลด์ วันนี้เนี่ยความน่าสนใจคือโซชาจะ ทำอย่างไรในการจะแก้แค้นนะฮะลิเวอร์พูลให้ได้ในยุคของเจอร์เกนคล็อปนะฮะ ตัวผู้เล่นนะครับก็ตามที่ข่าวบอกมาเนี่ยแมนยูก็ค่อนข้างโอเคเลยนะครับทั้งเกมรุกอย่างแรดฟอร์ดนะฮะ อย่าง ลูกากูพวกนี้ก็น่าจะได้ลงสนามเอเรล่านี่ก็ฟอร์มดีช่วงหลังเนี่ยนะฮะ ส่วนป็อกบามาติช พวกนี้มาครบแน่นอนนะครับส่วนลิเวอร์พูลครับเวอร์จิลฟานไดค์กลับมาแน่ครับน่าจะยืนเซนเตอร์คู่กับมาติปและซ้ายขวาก็ทั้งอาร์โนและโรเบอร์สัน แดนกลางก็วานาดุมฟาบินโยมินเนอร์เกมรุกก็ฟอร์มิโนซาร่ามาเน่ก็สมบูรณ์ทั้งหมดนะครับ เอาตรงๆครับจากแนวต้านที่ออกมาวันนี้เนี่ย ค่อนข้างที่จะ มั่นใจว่าเกมนี้ ลิเวอร์พูลจะ มีแต้มนะฮะลิเวอร์พูลบุกไปดูดีกว่าเล็กน้อย ไม่ถึงครึ่งเสาไฟฟ้าคือออกมาราคาเนี้ยมันมีอยู่สองหน้าครับ ลิเวอร์พูลไม่ชนะก็เสมอเพราะฉะนั้นมีแต้มครับเกมนี้เหมือนเกมวัดแชมป์เลยลิเวอร์พูล ถ้าแพ้เกมนี้เลิกคิดเรื่องแชมป์ได้เลยครับอดแน่แต่ถ้ามีแต้มในเกมนี้ยังมีลุ้นแชมป์ถ้าชนะยิ่งดีใหญ่เพราะฉะนั้นลิเวอร์พูลใส่เต็มแน่นอนครับอย่างแย่คือเสมอครับเต็มที่แค่หูเดียวแต่พี่ซีมั่นใจว่าลิเวอร์พูลจะ น็อกแมนยูอีกครั้งหนึ่งที่โอลด์แทรฟฟอร์ดครับ เชียร์ ลิเวอร์พูลในค่ำคืนนี้ครับห้าดาวโชคดีเป็นของคุณครับ บ๊ายบายปูนปูน ตัดไปด้วยเพลงขอบคุณเพลงจากคุณเพชรมาด้วยนะครับ